เพราะนั้นมาดู day สักนิดหนึ่งครับ week ขึ้นสุดหรือยัง โทษครับ day ขึ้นสุดหรือยัง จังหวะการขึ้นของขานี้กรอบนี้สุดหรือยัง ตอนนี้ผมเล็งๆเอาไว้แถวๆนี้ครับ 127% ที่ว่าแหละ ทำไมถึงมองถึงข้างบน อาจจะเป็นโซนแถวแถวไฮเดิมนี่แหละ แต่ไม่รู้ตรงไหนอะนะเป๊ะๆทำไมถึงมองแบบนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือสัญญาณการเบรก นะครับ ผมให้ดูแนวสีขาวนี่นิดนึง นะครับ แนวสีขาวกรอบนี้ครับ นี่คือโครงสร้างของ sideway up นะ D1 D2 D3 ทีนี้ นะครับ แนวเส้นที่ราคาเบรกขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้มันเบรกเส้นกลางขึ้นมาแล้วบริเวณ D2 ทำให้ผมมองว่าอ่ะถ้าเกิดว่ามันติดกรอบล่างมันเล่นตรงเนี้ย มันเบรกขึ้นมาเนี่ย มีโอกาสจะพาขึ้นไปเล่นถึงบริเวณกรอบด้านบน ทีนี้กรอบด้านบนแหมมันจะไป test ตรงไหนล่ะไอ้นี่ก็กรอบด้านบน ผ่านไปอีกสักกลางเดือนนี่ก็กรอบด้านบนก็ไปได้เหมือนกัน ถูกไหม ตรงนี้ก็กรอบด้านบนมันก็เป็นไปได้หมดถูกป่ะ ผมเลยต้องใช้ฟิโบนัชชีเข้ามาช่วยหาจังหวะว่าเอ้ยถ้าเกิดจังหวะจะยกขึ้นไปเนี่ยจะเล่นสักเท่าไหร่ ทีนี้ในพฤติกรรมของช่วง sideway ผมก็มองเอาไว้ว่าสัก 127% อ่ะไม่เอาเยอะ อาจจะยังไม่ต้องไปมองถึงขนาดแบบโอ้โห 161.8% ยังไม่ต้องไปมองขนาดนั้น ไว้เดี๋ยวจะมองถ้าเกิดมันหลุดแนวนี้ขึ้นไปเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตรงนี้ก่อน เพราะสัญญาณของเดือนก็ไม่ได้ดี ถูกไหม ช่วงนี้อาจจะมีแรงหนุนมาจากปัจจัยเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ย นะครับตอนนี้มีประเด็นว่าวันที่10อาจจะมาลดดอกเบี้ยก่อนหน้านี้มีประเด็นว่าเอ้ยอาจจะไม่ลดตอนนี้น้ำหนักเริ่มเทมาทางลด เพราะนั้นถ้าเกิดลดดอกเบี้ย นะครับ ถ้าลดดอกเบี้ย ก็จะมาบวกทองแต่อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นการบวกระยะสั้นนะครับสำหรับในมุมผมนะ บวกระยะสั้นเท่านั้นสุดท้ายท้ายสุดเดี๋ยวราคาก็ต้องเทคืนกลับมา เศรษฐกิจดีขึ้นเงินจะไปไหนล่ะครับเอาเงินมาจากไหนมาซื้อล่ะครับก็ต้องมาจากอะไรก็ขายทองมาครับ แต่นั่นคือหลังจากที่ เห็นสภาวะเศรษฐกิจเติบโตได้อย่างเต็มที่ ได้เห็นไม่ใช่เต็มที่สิต้องบอกว่าเป็นการเห็นชัดเจนมากขึ้น เงินก็จะเปลี่ยนมือ นะเพราะนั้นตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่า จากภาพราคาเบรกบริเวณแนว D2 ขึ้นมาแล้ว ก็ต้องบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะไปเล่นถึง 127% ก็คือ 4,330 นะครับ 4,330 แต่มีข้อแม้ว่าต้องยืนให้ได้นะ แนวเนี้ยต้องยืนให้ได้นะ ไอแนวนี้ที่ว่าต้องยืนให้ได้เนี่ยก็ เอาตีซะว่า ราคาเปิด ไม่ใช่ราคาเปิดโล ของวันนี้แหละอยู่ประมาณนั้นน่ะ จะต้องยืนให้ได้ถ้าเกิดลงมา test ได้ไหม test ได้ก็ลงมา test แนวนี้ แต่อย่าหล่น ลงมา test ได้แต่อย่าหล่นถ้าหล่นก็คือจบ จบณที่นี้ก็กลับลงมาเล่นแนวล่าง หรือจะมาเล่นแนวนี้อีกสักทีแล้วถ้าเอาอยู่กับตัวตั้งฐานได้ก็เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะมามองกรอบ แนว D2 นี่แหละ อันนี้กรณีถ้าขึ้นไม่ได้ ในกรณีที่ยืนไม่ได้ นะครับเพราะนั้นสำคัญก็คือจะต้องยืนแนวนี้ไว้ด้วย โลวันนี้ เดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูนะครับ แป๊บหนึ่งแปะไว้ก่อน เพราะนั้นถ้าจะไป อย่างน้อยๆโลต้องยืนให้ได้ไม่ใช่แบบโอ้โหอยู่ดีมาพลิกหัวลง อันนั้นจบเลิก สุดท้าย นะเพราะนั้นใครที่ยังสู้ฝั่งบาย สู้แค่โลวันนี้ก็พอแล้ว ผมตีฟิโบนัชชีเอาไว้แล้วในภาพของ1ชั่วโมงเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะนั้นตอนนี้ถ้ายังไม่หล่นโล แอบลุ้น 4330 ครับ หาจังหวะย่อซื้อไปก่อน แต่ใครจะทยอยขายหนีขายกันเนี่ยผมว่าแนวสักประมาณ 4,300 ตัวเลขจิตวิทยาเนาะ ก็จะหนีก่อนก็ได้นะครับ นะ นี่คือสิ่งที่เราทิ้งกันเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์